รุกหนักและกาวหนักนะครับ SHIBA INU ถือว่าเป็นเหรียญที่ตอนนี้พยายามรุกอย่างเต็มที่เนื่องจากเฮือกสุดท้ายกำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือเรื่องของชิบะเรียมนะครับ ฉะนั้นชิบะเนี่ยจะต้องทำการตลาดให้ดีก่อน แล้วชิบะเรียมมารวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อด้วย ชิบะจะถึงจุดพีคที่สุดของปีนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ SHIBA INU ด้วยกัน เนื่องจาก SHIBA INU วันนี้ก็ได้ทำการรุกเข้ากระดาน Exchange ต่างๆนะครับ แล้วก็ รุกเข้าพื้นที่ของ แถบโซนของอเมริกา เอเชีย แคนาดาด้วยนะครับ โดยเฉพาะอเมริกาใต้ก็มีการรุก เข้าไปในส่วนต่างๆของธุรกิจนะครับ รวมถึงตอนนี้เรื่องของ ของกระแสนะครับ เกี่ยวกับ GameFi ละกันนะครับ ที่ชื่อว่า SHIBA Eternity เนี่ย ก็เป็นกระแสทั้งบวกทั้งลบนะครับ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเป็นข่าวกาวนะครับ เพื่อจะทำให้คนจดจำข่าวของ SHIBA INU ได้ เอาแหละนะครับ SHIBA INU ในขณะนี้ก็พยายามรุกอย่างเต็มที่นะครับ พยายามที่จะไม่ย่อท้อเลย เพราะว่าเขารอนะครับ เทคโนโลยีคือชิบะเรียมเวอร์ชันหนึ่งจุดกว่าเนี่ย ก่อนที่จะเข้า สองจุดศูนย์ เนี่ย ก็อาจจะทำให้ SHIBA Eternity ที่เป็น GameFi มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เขาก็เลยพยายามที่จะ จะพยายามที่จะกาวแบบสุดขีดเลยนะครับ รวมถึงเรื่องของปัจจัยเรื่องของเงินเฟ้อในยุโรปด้วยนะครับ ที่เดียวที่ชิบะยังบุกไม่ได้ก็คือยุโรปนะครับ ดังนั้นชิบะจะต้องทำโจทย์ให้ได้นะครับ ในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี้ยคือยุโรปนะ เพราะเรื่องเงินเฟ้อเนี่ย คนวาง section น่ะและการตลาดของชิบะอย่างซีซี่เขาวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของบัตรเดบิตบัตรเครดิตใช่ไหมนะครับ แล้วก็เข้ากระดานเอสโตเนียต่างๆ แต่มันยังบุกไปไม่ได้หมดนะครับ มันจะมีอีกหลายส่วนที่ อ่ามันต้องรอเวลากันอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมทีละข่าวด้วยกันว่าแนวโน้มของ SHIBA INU เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีขั้นตอนมีข่าวอะไรบ้างที่น่าติดตาม เดี๋ยวเราไปรับชมในทีละข่าวด้วยกันนะครับ โอเคครับ เรามาชมข่าวแรกด้วยกันก่อนนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็มีมีอยู่สองประเด็นหลักแหละนะครับ ที่เป็นดราม่ากันในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ อ่ามีเรื่องแรกนะครับ ก็คือ Can you pet the dog นะครับ เล่นเกม Shiba Inu นะครับ ก็คือ Shiba Inu หรือ SHIBA Eternity นั่นเองนะครับ เนื่องจาก คนในชุมชนเนี่ย เขาเห็นว่าทางชายโดชิเนี่ย เหมือนกาวไปวันๆนะ นะครับ เราก็ไม่ได้สนใจในพื้นที่คริปโตเท่าไหร่ เอาแต่โปรเจกต์นะครับ เข้าว่านั่นก็คือ SHIBA Eternity นั่นเอง คนเลยบอกว่า เฮ้ย มัน มันดูเหมือนเป็นการ การขายแค่ เอ็น เอฟ ที มากไปหรือเปล่านะครับ รวมถึงการเผาเนี่ย นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ราคาของของคริปโตโดยเฉพาะ Shiba Inu มันไปได้ใช่ไหมนะครับ เขาบอกว่าแม้แต่เรื่องของ ไอ้ Burn Portal เนี่ย ก็ดูเหมือนเป็นเรื่องของการหลอกลวงนะ นะครับ เข้ามาเล่นเกมแล้วก็ ทำการเผาทำการขาย เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนี้ มันเหมือนเป็นอุบายนะครับที่ ที่มันไม่เกิดขึ้นจริงมากกว่านะครับ ที่ทำให้ราคาของ ของคริปโตหรือ Shiba Inu เนี่ยมันไปต่อ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ การดราม่าครั้งนี้เกิดกลายเป็น เป็นช่องทางในการดังนะในโลกไวรัลนะครับ แค่คำว่า can you pet the dog เนี่ยนะครับ คนติดตามใน Twitter ถึง ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน คนบน Twitter นะครับ ก็สังเกตนะครับว่า ก็สังเกตว่า อ่าเรื่องของโปรเจกต์เนี่ยมันกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะนะครับ เนื่องจากมันได้ ผ่านการทดสอบจากเวียดนามแล้วนะครับ แล้วก็จะกำลังจะไปอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ ต่อไป เอาแหละข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่าคนไม่พอใจเนาะราคามันไม่ขยับนะครับ ก็ตรงนี้ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า ชายโทชิคุสมาจะกาวกันต่อหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมอะแค่กาวแค่นี้ก็ดังแล้วนะครับ ถือว่า เป็นข่าวที่ติดอยู่ใน top ร้อยก็ถือว่า น่าดูเหมือนกันนะ ถึงแม้จะมีการดราม่ากัน แต่ว่าเหรียญชิบะก็ยังครองเป็น หนึ่งในข่าว top ร้อยนะครับ ตลอดได้เลยนะครับ ถือว่า รักษากระแสดีนะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ ผมถือว่าทำได้ดี มาข่าวที่สองกันนะครับ ก็ อันนี้มาจากข้อมูลมาจาก CoinGecko นะครับ เขาบอกว่า SHIBA INU และ Bone เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ในสามโซนของทวีปคือเอเชีย สหรัฐอเมริกาและแคนาดาด้วย ข้อมูลนี้มาจาก CoinGecko นะครับ ก็แสดงว่า เอ้ย คนอ่ะพูดถึงเยอะนะครับ แล้วก็น่าจะมีการเก็บเยอะเหมือนกันนะครับ ในสามทวีปนี้นะครับ แล้วก็เปิดเผยว่ามันเป็นสิทธิ์อันดับเหรียญที่ได้รับความนิยมประจำสัปดาห์ด้วยนะครับ ทั้งสามทั้งสองหรือสามเหรียญนะครับ ทั้งโบนนะ แล้วก็ทางชิบะนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าทำการตลาดมาได้ดีมากๆนะครับ เอาแหละ เดี๋ยวผมจะไล่โซนให้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ชิบะนะ ก็เป็นเหรียญได้รับความนิยมอันดับสี่ในสหรัฐอเมริกาใช่ไหม และโบนก็ครองอันดับเจ็ดนะครับ ในชาร์ตสิบอันดับแรกที่อเมริกามาแล้วนะครับ ส่วนทางโซนแคนาดานะครับ ชิบะก็กลายเป็นอันดับสี่นะครับ และโบนนะครับ ก็ครองอยู่ในอันดับที่สิบนะครับ อันนี้ CoinGecko บอกของแคนาดาเนาะนะครับ ส่วนทางในโซนของเอเชียบ้านเราก็ติดใน top สิบ เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ก็ถือว่าเหรียญตอนนี้โบนเนี่ยเขาก็ต้องการเยอะนะ เนื่องจากชิบะสวอปนะครับ เขาทำการเขาทำการปั๊มโบนเพิ่มนะครับ เหมือนกับการ มิ้นเหรียญนะครับ เพิ่มโดยโดยโบนเนี่ยนะครับ เขาจะใช้เขาเรียกว่าเป็นเป็นเหมือนดาวนะ เพื่อผู้ถือหุ้นละกันนะครับ ก็ชิบะเนี่ยเขากำลังที่จะขยายธุรกิจของเขานะครับ ใครที่ถือโบนเนี่ยก็สามารถเข้ามาพัฒนาในชุมชนของชิบะได้นะครับ เขาก็เลยพยายามที่จะมิ้นโบนเพิ่มนะครับผ่านทางชิบะสวอปนั่นเอง ก็เลยทำการตลาดหน่อยนะครับ ชิบะก็เป็นเหรียญที่คนทั่วโลกนิยมอยู่แล้วล่ะนะครับ ในโซนอเมริกาแคนาดาเอเชีย เหลือแต่ยุโรปเท่านั้นนะครับ ที่เขาพยายามทำการตลาดอยู่โดยใช้ร้านอาหารเวลี่เนาะที่เป็นที่เป็นร้านอาหารในอิตาลีนะครับ แล้วก็การจับมือกับจอห์นริชมอนด์นะครับ พวกโรงแรมพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำการตลาดเกี่ยวกับ SHIBA INU โดยเฉพาะ เราไปข่าวต่อไปเป็นข่าวที่สามกันก่อนดีกว่า Now Node นะครับ เพิ่มการรองรับ SHIBA INU นะครับ Burn Portal Reward นั่นเอง เป็นโทเค็น Real Shi Version นั่นเอง ฉะนั้น Real Shi นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญกาวพ่วงกับกับ SHIBA INU นะครับ ในโครงการของ Burn Portal เนาะนะครับทำให้ Now Node เนี่ยเขาก็ต้องการเหรียญ Real Shi ด้วยนะครับ เหรียญ Real Shi ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ตัวหรือ แปด ตัวนี้แหละนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ยน่าจะมีโจทย์ต่อไปนะ เขาเรียกว่าเหรียญท่อน้ำเลี้ยงนะครับของ SHIBA INU ฉะนั้นมันก็มีอีกหลายเหรียญนะครับ อย่างเช่นเหรียญ อ่า ดิจิทารุนะครับ ดิจิทารุสึกะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญท่อน้ำเลี้ยงของชิบะตัวหนึ่งเลยที่ที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับในช่วงนี้อ่ะแหละวันนี้เหรียญเรียวชินะครับ ก็อยู่บนแพลตฟอร์มของ NowNode เรียบร้อยนะครับ ได้ประกาศเพิ่มรองรับโทเค็น Ryoshi Version ด้วย โทเค็นการเผาไหม้ Burn Portal ของ Shiba Inu นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะนะครับที่ที่เรียวชิเนี่ยเริ่มตีการตลาดมาคู่ละ และตอนนี้นะครับ กระดานเล็กๆอ่ะถ้าเกิดมีตัวเรียวชิเวอร์ชันเนี่ย ผมแนะนำว่าขอให้เก็บนะครับ รวมถึง คิว โอ เอ็ม ด้วยเนาะนะครับ พวกเหรียญท่อน้ำเลี้ยงของชิบะเนี่ย ก็พยายามที่จะ ที่จะเก็บเพิ่มนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าทางเรียวชิเนี่ยเขาจะออกมากาวเหรียญไหนต่อนะฮะนะครับ อย่างอย่างอ่าเรียวชิเขาก็เขากาวหลายเหรียญนะครับในช่วงนี้ วันดีคืนดีนะครับ ถ้าเกิดมีการกาวขึ้นมาราคาก็คงพุ่งนั่นแหละนะครับ ก็ต้องใครชอบสายนี้นะครับ ก็แนะนำให้เก็บเครือนี้แหละของชิบะนะ ไม่ต้องไปเครืออื่นแหละนะครับ ก็จะมีมีการระเบิดราคาหมุนเวียนในตลอดปีเนาะนะครับ เรามาแนะนำ NowNode กันก่อนดีกว่า NowNode เป็นแพลตฟอร์ม Blockchain as a Service นะครับ ที่ทำให้นักพัฒนาสามารถเข้าถึงโหนดแบบเต็มตัวของบล็อกเชนที่สำรวจผ่าน เอ พี ไอ ได้นะครับ ความสำคัญของ Ryoshi Version ต่อ Shiba Inu ในขณะเดียวกันนะครับ Ryoshi เนี่ยก็เป็นโทเค็นนะครับที่มาจาก Burn Portal นะ ได้รับรางวัลนะครับ เอาแหละนะผมแนะนำ NowNode ประมาณนี้แหละนะครับว่ามีเขาเรียกว่าผู้ผู้สำรวจ เอ พี ไอ แล้วกันนะครับ เราเขาก็พยายามที่จะทำให้ชิบะเนี่ยเข้าสู่นะครับในเครือข่ายของเขานะครับ รวมถึงเรียวชิเนี่ยเพื่อจะได้เหรียญเนี้ยออกมากาวนะครับ แล้วทำให้เหรียญเนี้ยมันมันระเบิดราคาไปพร้อมกับพร้อมกับการกาวของเรียวชินะครับ เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะ ว่าจะออกมากาวแบบไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับ ผมว่าประมาณปีหน้าแหละเรียวชิเวอร์ชันเนี่ยอีกข่าวกันนะ น่าจะเป็นข่าวที่สี่แล้วนะครับ ก็กระดานแลกเปลี่ยนชั้นนำจากเซนวิเซนนะครับ และเกนราดีนนะครับ ที่ บูบิต ดอท ไอ โอ เขาก็มีการ list SHIBA INU เพิ่มนั่นเองนะครับ อย่าง บูบิต ดอท ไอ โอ นะครับ ก็ตั้งอยู่ในเซนวิเซนนะครับ และอ่า เกรนาดีนะครับ หรือเกรนาดิสเนี่ยนะครับ ได้เพิ่มสนับสนุน SHIBA INU นะครับ ดังนั้น Bluebit dot io ก็เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายหลายสินทรัพย์นะครับ รวมถึงคริปโตเคอเรนซีด้วย คือไม่ได้ขายแต่แต่คริปโตอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าน่าจะมีพวก Forex พวกนี้ด้วยนะครับ ก็ได้ระบุว่า SHIBA INU บนแพลตฟอร์มเมื่อเร็วนี้ ก็ทำทำการ list นะครับ แต่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ ฉะนั้น ก็เลยทำการตรวจนะครับ ชุมชนก็เราก็ทีมงานก็ทำการตรวจ ผมปรากฏว่าไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ว่า list ไปแล้วนะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ ก็เลยนี้ก็เลยถือว่าเอาออกมากล่าวแล้วกัน เพิ่งจะมีทางทางกระดานนี้ Bluebit นะครับ ก็เพิ่งจะมีการ list SHIBA INU วันที่ เจ็ด สิงหาเองนะครับ แล้วก็มีรายการหลายรายการเนาะนะครับ อย่าง SHIBA INU Altcoin เหรียญ DeFi นะทำการเทรดนะครับ ฉะนั้น Bluebit dot io เนี่ยก่อตั้งขึ้นวันที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองห้าหกห้า นะครับ ในเดือนเมษายนนะปี สองห้าหกห้า เป็นกระดานแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ในแซนวิเซนนะครับ ในดูไบ โอ้ ก็บุกทางเอเชียด้วยนะ แถวตะวันออกกลางนะครับ เพราะว่า SHIBA INU ก็ก็บุกมากระดานหนึ่งแล้วผมจำชื่อกระดานไม่ได้นะครับ ก็ก็พยายามบุกที่ดูไบนะครับ มีสินทรัพย์อ่ะขายหลายอย่างนะ เช่น Forex ซี เอฟ ดี เอส นะครับ หุ้นและ Cryptocurrency เขาบอกว่าค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ต่ำด้วยแล้วความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นจากแพลตฟอร์มหลายสินทรัพย์นะครับ ที่รองรับมากกว่าประมาณ เจ็ดร้อย รายการ เจ็ด ประเภทสินทรัพย์เนาะ รวมถึงสกุลเงินดิจิตอลพวก Bitcoin Ethereum Dogecoin เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นข้อมูลเกี่ยวกับ Bluebit ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ เพราะว่าชิบะก็ลุยที่ดูไบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ชิบะก็จับมือกับ จี วี อาร์ นะ กับ Globe นะครับ เหมือนกัน ก็น่าจะผ่านกับช่องทางของ Globe แหละนะครับ ก็หวังว่าเจ้าชายดูไบนะ จะชอบนะครับ SHIBA INU นะนะครับ ก็ขอกล่าวไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ข่าวเกือบสุดท้ายแล้ว น่าจะสุดท้ายของ SHIBA INU นะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่ Floki อีกทีหนึ่งเนาะ เพราะ Floki ไม่ใช่ข่าวใหญ่ เราก็เลยผนวกเหรียญนะครับ เข้าไปเป็นข่าวเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ชิบะได้จดทะเบียนใน Pantera Capital Black Crypto Exchange นะครับ และใช้ตัวย่อว่า วี เอ แอล อาร์ นะครับ ก็เป็นกระดานแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลนะครับ ที่สนับสนุนกองทุนป้องกันความเสี่ยงของอเมริกานะครับ Pantera Capital นะครับ ตัวนี้ก็ได้ประกาศว่าผู้ใช้เนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญอย่าง SHIBA INU กับเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับ ได้ในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นะครับ ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ กระดาน วา นะ ผมขอเรียกว่า วา นะ วี เอ แอล อาร์ นะครับ ก็จะเพิ่มคู่เทรดนะครับ ของ Ethereum ต่อ ยู เอส ดี ซี บี เอ็น บี ต่อ ยู เอส ดี ซี ด้วยในอนาคตอันใกล้นะครับ แล้วก็มีการซื้อขายอย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี Solana Avalanche หรือ เอ แวก นะครับ กับ Stablecoin อีกหลายอย่างนะครับ ที่ใหญ่เป็นอันดับสองเนาะ ดังนั้นเงินสกุลดิจิตอลตัวนี้นะครับ ก็กลับมาใช้งานอีกครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะ เพราะในช่วงเดือนมีนาคมเราได้ระดมทุนถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็นการระดมครั้งครั้งใหญ่ที่สุดนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ คือเปิดมานานแล้วแหละ แต่เพิ่งมีการระดมทุนนะครับ วี เอ แอล อาร์ ก็มีผู้ใช้ประมาณ อ่า สี่ล้านคนนะครับ ปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้ตามรายงานจาก YouTube เลยนะครับ โอ เค เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นหนึ่งบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีชั้นนำที่เพิ่มการรองรับ SHIBA INU เป็น ยู เอส ดี ซี เนาะ อันนี้คือนำร่องนะครับ ยู เอส ดี ซี เนี่ย และคู่ขายอื่นๆหลายคู่นะครับ ในเดือนพฤษภานะครับ แต่ Binance เนี่ยน่าจะไม่มี ยู เอส ดี ซี เนาะนะครับ น่าจะคนละค่ายกัน เอาแหละข้อมูลเนี่ยประมาณนี้นะ ในข่าวนี้นะครับ ก็ถือว่า SHIBA INU พยายามลุกเต็มที่นะ ตามกระดานต่างๆกันในช่วงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข่าวสุดท้ายนะครับของคลิปนี้แล้วนะครับ ใน Floki Inu นะครับ ก็ ก็น่าจะมีการสร้างโรงเรียนนะครับ ชื่อ Las Marias นะครับ Las Marias กัวเตมาลา ที่ประเทศกัวเตมาลาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการทำบล็อกเชนนะครับ ต่างๆเนาะ ดังนั้น Floki เพิ่งเสร็จสิ้นการก่อสร้างโรงเรียนในกัวเตมาลานะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งความคิดเลยเริ่มในการสร้างโรงเรียนในแต่ละประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดนะครับของโลก อันเนี้ยน่าจะแฝงเรื่องของของโรงเรียนบล็อกเชนเข้าไปด้วย พวกเทคโนโลยีบล็อกเชนต่างๆนะครับ คล้ายๆกับ เอ ดี เอ นะนะครับ ดังนั้น Floki ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้สร้างโรงเรียนเสร็จแล้วนะครับ ในลาสเมเรียสนะครับ ประเทศกัวเตมาลานะ เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มอบหมายว่า Floki เนี่ยจะต้องทำเพื่อประชาชนด้วย อันนี้น่าจะเป็นระบบสังคมสงเคราะห์ด้วยนะนะครับ มีการประกาศมาในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองห้าหกห้า นะครับ เนื่องจากว่า โรงเรียนก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เนาะที่ Floki จะทำเพื่อชุมชนนะ เหมือนกับ Baby Doge นะครับ ที่ที่เข้าไปช่วยเหลือหมาจรจัดในประเทศอเมริกานะครับ แล้วก็ อ่าเป็นการช่วยเหลือแบบสายสังคมสงเคราะห์นะครับ แต่ Floki เนี่ยน่าจะน่าจะแฝงกับระบบการศึกษาเข้าไปด้วยเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีบล็อกเชนต่างๆ เราแนะนำโรงเรียนตรงนี้ก่อนนะครับ โรงเรียนต่างๆได้สร้างขึ้นความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ เรียกว่า Pencil of Promise The Pencil of Promise นะครับ ก็มีความรับผิดชอบในการสร้างโรงเรียนมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบ แห่ง ซึ่งเป็นประโยชน์นะครับ ต่อเด็กมากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับ จากภูมิภาคต่างๆทั่วโลก Floki ก็ช่วยสร้าง เขาเรียกว่าโครงสร้างของห้องเรียนใหม่นะครับ สองแห่ง ห้องน้ำสี่แห่ง ห้องน้ำสี่แห่งนะครับ และจุดล้างมือหนึ่งแห่งนะครับ และยังซ่อมแซมห้องที่มีอยู่สี่ห้องในสภาพทรุดโทรมด้วยนะครับ โรงเรียนจะให้บริการนักเรียนมากกว่า หกร้อย คน ความจริงที่ว่านะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวกัวเตมาลาก็อาศัยอยู่ต่ำกว่าระดับมาตรฐานนะครับ ก็คือยากจนนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้พวกเขาได้รับการศึกษาดีที่สุดนะครับ ที่สามารถที่จะพอได้นะครับ กับงบประมาณนะ ฉะนั้นผลที่ตามมาโดยตรงก็คือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในกัวเตมาลาไม่มีการศึกษา โรงเรียน Floki ก็ได้สร้างเสร็จใหม่นะครับ จะรับประกันนะครับ เด็กจำนวนมากก็สามารถเข้าถึงการศึกษาได้นะครับ แล้วก็มีเวลาเรียนเฉลี่ยเพียง สี่ ปีเท่านั้นนะครับ ก่อนนี้ Floki ก็ได้กล่าวว่าเขาจะอุทิศการกุศลนะ เพื่อการศึกษาโดยเฉพาะนะครับ ก็เลยเพิ่มนะครับ หลายหลายสถานที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะไนจีเรีย กาน่า ลาวนะครับ แล้วก็กัวเตมาลา แต่กัวเตมาลาน่าจะเสร็จก่อนกับไนจีเรียเนาะ เหลือกาน่ากับลาวเนี่ยที่เขายังดำเนินการอยู่นะครับ ก็หวังว่าให้พี่เขาทำประโยชน์เพื่อชุมชนนะครับ สำหรับ Floki นั่นเอง เอาแหละข้อมูลนะมีประมาณนี้แหละนะครับ ฉะนั้นการวิเคราะห์โดยทั่วไปตอนนี้คือ SHIBA INU เนี่ยเขาต้องการรุกอย่างหนักนะครับ ก่อนที่จะมีการทำชิบะเรียมขึ้นในปลายเดือนกันยายนนะครับ จะจะเสร็จน่าจะเป็นเวอร์ชั่นกลางๆนะ ยังไม่ถึงกับ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็น่าจะทำให้ราคา SHIBA INU เนี่ยขยับตาม Ethereum นั่นแหละนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนก็รอกาวกันอยู่นะ SHIBA INU จะไปที่เท่าไหร่ ราคาที่เท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็รออย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับ อยากให้ SHIBA INU เนี่ย โอ้ทำ อ่าราคาดีๆนะ ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ ดังนั้นข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้นี้ศึกษาการลงทุนนะครับ ก็ควรจะศึกษาก่อน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า SHIBA INU นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ User ด้วยกันประมาณ ห้า โทเค็นเท่ากับว่า อ่า user ละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือต้องเป็น user ใหม่ที่สมัครจาก referral code นะครับ จาก CoinMoon เท่านั้น สอง คือต้องทำ เค วาย ซี level หนึ่ง สาม ต้องเทรด หนึ่ง ครั้งใน เอ็กซ์ ที Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ สี่ นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ที AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง CoinMoon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็